ช่วงนี้นะคะติดตามข่าวต้นชั่วโมงเวลา 16 นาฬิกากับ Voice News นะคะซึ่งเราก็จะยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมค่ะเราจะไปกันที่เขตคลองสามวากันก่อนนะคะซึ่งชาวบ้านเขตคลองสามวาได้ทยอยอพยพเข้าศูนย์พักพิงหลังจากที่ปริมาณน้ำท่วมที่พักสูงขึ้นค่ะขณะที่การเปิดประตูระบายน้ำความสูง 1 เมตรในความคิดเห็นของพวกเขานะคะนอกจากว่าจะไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็ยังเป็นการซ้ำเติมให้น้ำท่วมชุมชนโดยรอบค่ะช่วงนี้เราจะไปติดตามการรายงานสดนะคะจากคุณสุบงกชสุขแก้วค่ะ
ค่ะคุณร่มเกล้าคะจนถึงขณะนี้นะคะดิฉันและก็ทีมงาน
ค่ะ
Voice TV นะคะก็ยังเกาะติดสถานการณ์และปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นนะคะที่บริเวณประตูระบายน้ำค่ะคลองสามวาแห่งนี้ค่ะซึ่งภาพหลังสดๆตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่กำลังเร่งเก็บผักตบชวาเนื่องจากว่าห่างจากประตูไปเพียง100 เมตรเท่านั้นก็จะเป็นเจอผักตบชวาจำนวนมากซึ่งทำให้การช่วยเหลือนะคะไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นอกจากนั้นค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะดิฉันก็ได้เข้าไปที่ศูนย์อพยพโรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่งนะคะที่นั่นค่ะเราพบว่ามีประชาชนรวมถึงครอบครัวนะคะกว่า 150 คนค่ะเริ่มเข้ามาอพยพและดิฉันนะคะก็ได้คุยกับคุณตาคุณยายค่ะซึ่งทั้งคู่นะคะอพยพมาจากคลองแสนแสบนะคะจากบ้านเดิมค่ะพอมาอยู่ที่นี่ค่ะก็ต้องอพยพอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งสองคนก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยค่ะ
เอามือออกยิ้มยิ้มหน่อย เรียก83แล้วกัน ก็กลายเป็นปวดท้องก็ต้องมีอะไรให้แกกินตลอดมันจะหาย
อย่าร้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาอยู่นี่แล้ว
ใจเย็นใจเย็น ร้องอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเงียบเงียบอายเขาอายเขาเดี๋ยวออกโทรทัศน์อายเขา
คุณยายกลัวเหรอคะ
ไม่กลัวเราคือแบบแกใจไม่ค่อยดีมาจากแสนแสบ บ้านที่แสนแสบน้ำท่วมอยู่โรงเรียนสุเหร่าแสนแสบน้ำท่วมแล้วก็คือลูกชายก็เอามาอยู่นี่ พอมาอยู่นี่มาเจอน้ำท่วมอีกก็ย้ายเนี่ยอันนี้ที่3แล้วเนี่ย แกก็เลยเสียใจไงแกก็ร้องแต่เดี๋ยวแกก็ยิ้มคือ คิดมาก คิดมาก
ไม่เป็นไรแล้วนะไม่ย้ายแล้วนะ หมดแล้วไม่ย้ายแล้วเดี๋ยวน้ำก็ลดแล้วนะคะ
<laughs> เงียบเงียบเงียบ
ร้องไห้
ร้องไห้
เดี๋ยวกินน้ำปังให้
ตาน่ะร้องแอบร้องแต่ว่าอารมณ์แกดีเดี๋ยวแกก็ร้องเพลงเดี๋ยวพอได้เวลาแกก็ละหมาด5เวลาคือเมื่อวานไปลงทะเบียนเอาไว้แล้วตอนนี้ก็ลงไม่ครบก็เลยวันนี้ก็เอามาครบหมดเลย13คนแต่ว่าอพยพมาแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้อาจจะตามมาหรือยังไงอันไหนที่คือพออยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนคืออยู่บ้านไปก่อนบ้านก็อยู่ตรงนี้เองแค่ตรง ก็คือเนี่ยประมาณหน้าแข้งอ่ะหัวเข่าอ่ะนี่ทำสะพานมันก็ท่วมห้องน้ำมันก็ ก็เลยต้องเอาคนแก่มา
ค่ะนอกจากครอบครัวนี้แล้วนะคะที่โรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่งก็สามารถรองรับได้อีก150 คนนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็ได้พูดคุยค่ะกับคุณสมภพทัพชัยนะคะซึ่งเป็นชาวบ้านในระแวกนี้ค่ะเขาบอกว่าในวันที่เกิดเรื่องนะคะมีการรื้อกระสอบทรายในบริเวณนี้ค่ะเขาเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เข้ามาห้ามโดยเขาบอกว่านะคะการเข้ามาห้ามในครั้งนี้ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะแต่อยากให้ทุกคนนั้นรักกันและก็
มีครับก็ได้สิ่งของก็ อยู่พื้นที่ตอนนี้ก็ จัดอาหารมาให้แล้วเพราะว่าเรามันเปิดลงไปเนี่ยนะจากที่แรกเปิด80
มองเห็นประโยชน์ส่วนรวม
เซนใช่ไหมแล้วมาเป็นเม็ดหนึ่งเนี่ยมันก็ค่าเท่ากันเปิดแล้วมันก็ขึ้นอย่างเก่าเนี่ยนะ ผมว่าตอนนี้พอเปิดลงไปเนี่ยท่อนล่างเขาเนี่ยจะลำบากเพราะโรงงานมันเยอะบ้านผมตอนนี้ก็ประมาณเม็ดฝาครับ น้ำท่วมนะก็ที่แรกผมก็ ทำใจไม่ค่อยได้มันท่วมนะฮะแต่มันตอนนี้มันท่วมกันทุกหลังอ่ะคนอื่นเขาก็เดือดร้อนพอกับเราบางที่เขาหนักกับเรามีจัดจ้างที่รู้ข่าวมาฮะแล้วรู้ว่าตำรวจเนี่ยจับมา2 คนแล้วด้วยแล้วมีจัดจ้างมาด้วยม็อบเนี่ยจัดจ้างมาด้วยนะฮะมันระหว่างฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจัดมามีครับมี
ค่ะการเก็บผักตบชวาในวันนี้นะคะแม้ว่าภารกิจนั้นจะยังไม่เสร็จสิ้นค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะคะเราก็สามารถเอาห้องสุขารอยน้ำนะคะเข้าไปในชุมชนได้ใกล้มากขึ้นนี่ก็ถือเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนค่ะแต่การเก็บผักตบชวารวมถึงภารกิจต่างๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารรวมถึงเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนั้นยังคงติดตามภารกิจนี้อย่างต่อเนื่องและก็ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอยู่ที่นี่นะคะเนื่องจากปริมาณน้ำที่นี่ค่ะแม้ว่าจะไม่ชัดเจนนักว่ามีการเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะแต่เชื่อค่ะว่าจากจุดนี้จะส่งผลกระทบกับเขตมีนบุรีซึ่งห่างไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรนะคะจุดนี้ค่ะก็ได้ส่งผลกระทบแล้วนะคะนอกจากว่าประชาชนทั้งสองฝั่งจะได้รับผลกระทบชาวบ้านเองนะคะเขาก็ได้รับผลกระทบที่หนักไปกว่าปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นเพราะน้ำที่นี่เริ่มเน่าเสียค่ะจึงขอให้ภาครัฐรวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะรีบเข้ามาดูแลให้เร็วที่สุดค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสุบงกฎนะคะ เราก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับคุณยายนะคะ รวมถึงผู้ประสบอุทกภัยทุกท่านด้วยนะคะ